นะครับที่เหลือนี่สองร้อยเก้ากันหมดเลยนะฮะ
ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ทีนี้จะเป็น
เพื่อเรียกคะแนนรอบที่สองอันนี้จะเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะคะ
ใช่ เราล้างคะแนนหมดเลยนะครับ
ล้างคะแนนเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะคะเราจะนับคะแนนกันใหม่
เหมือนจับผู้เข้าประกวดล้างน้ำกันใหม่หมดเลยนะฮะเราไม่นับคะแนนเก่านะครับเราจะเป็นการช่วงของการโชว์ความสามารถขออนุญาตขออาสาสมัครผู้ที่เข้าประกวดดูว่าจะมีความกล้าหาญชาญชัยแค่ไหนจะเป็นกรมไหนก่อนดีครับ นี่องค์อนามัยเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับกรมอนามัยด้วย
องค์ทำไมขอ โชว์ความสามารถก่อนขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ นะครับชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับแต่ในวันนี้เราจะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆไม่ด้วยครับขอเสียงตบมือหน่อยนะครับอ่า ขอเสียงชาวกรมอนามัยหน่อยครับ อยู่ไหมเอ่ย โลกที่แม้มันจะทนไม่ได้ หมอก็บอกให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
ไม่ดีมาก็รู้ว่าใครใช่ไหม
ขอบคุณนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับเข้าจุดสตาร์ทจะแสดงอะไรครับ
ค่ะวันนี้จะมารำอวยพรค่ะ
สักนิดหนึ่งเนาะ
จะมาลำอวยพร ร้องเองด้วย
ผมร้องเพลงครับ
โอเค
ผู้ชายร้องผู้หญิงลำอวยพรเป็น
สั้นๆนะสั้นๆเนาะ
คนละอย่างกันเลยครับ
คนละอย่างกันเลยนะฮะเอาสักครึ่งหนึ่งอ่ะนะครับ
นิดนึงนิดนึงค่ะขอเชิญเลยค่ะจากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยค่ะใครจะให้ลูกโป่งนะคะเชิญได้เลยนะคะ
เรียนเชิญครับ
ตอนนี้ถือลูกโป่งได้อีกรอบหนึ่งแล้ว
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ
ส่วนของผมนะครับจะร้องเพลง รักคุณเสียยิ่งกว่าใครของก๊อตจักรพันธ์ครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยด้วยนะคะน้องวุฒิพงษ์งามศรีนะคะ
ครับ นี่ นะครับนี่รักคนเสียยกใครนะครับวัดนี่น่ารักมาก
นี่เป็นความสามารถพิเศษอ่ะ ใครให้ลูกโป่งกรมการแพทย์นะคะมาแล้วนี่จะแสดงอะไรเอ่ย
ยกน้ำหนักให้ดู
สวัสดีค่ะ มาจากกรมการแพทย์นะคะ จากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็น role model ในการส่งเสริมสุขภาพของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายกันทั่วหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
กล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้าครับนี่ นะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้าครับนี่ครับกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับกล้ามเนื้อแขนไบเซปครับไบเซปอ้าว กล้ามตูดครับกล้ามตูด อ๋อไม่ไม่เลยอ๋อนึกว่าจะหันก็เอามาอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะกับกรมการแพทย์นะคะ
ขอบคุณมากครับนี่เอาลำดับต่อไปครับเรียนเชิญพูดถึงประเด็นเด็ดๆก็ได้หรือจะโชว์อะไรสักหน่อยก็ได้เดาะบอลก็ได้อ่า
ร้องเพลงรักเดียวของพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ครับ
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ โอ้ผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้
อนามัยให้ท่านผู้มีเกียรติได้ยนนะฮะ
เราต้องหลบก่อนเดี๋ยวเราเดินลูกหลง
<laughs> เอาละครับนี่คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับไม่ได้มาโชว์ความเป็นวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดจะมาโชว์การเล่นห่วง บันเทิงนะครับบันเทิง นะครับ ถ้าเป็น เอาครับ นี่ฮูลาฮูปครับ นี่ ดูสุภาพบุรุษนะครับลีลาเด็ดมากเลยนะครับ ไม่ได้ตกลงกับสุภาพสตรีไว้ก่อนด้วยนะฮะ ดูสิครับเอ เขาเต้นจะไม่ได้ใช้ห่วงเลยนะครับ เขาจะเต้นอยู่แค่นั้นแหละครับ
เมื่อไหร่จะห่วงเข้าสักทีเนี่ย
เอาละครับเริ่มแล้วครับ โอ้โหโอ้โห รุนแรงมากเลยนะฮะ ดูอาการเด้งหน้าเด้งหลัง โอ้โหมีโยกซ้ายโยกขวา โอ้โห
เสียงปรบมือเลยค่ะ
สุดยอดมากเลย
สงสารบั้นเอว สงสารบั้นเอวเนาะเดี๋ยวเอวจะเคล็ดแค่นี้ก่อน
ถามจริงๆเธอได้ตกลงกันมาก่อนไหมว่าจะใช้ท่าไหน ไม่ได้ตกลงกันเลยนะครับสุภาพสตรีตกใจมากเลยไม่รู้เอาขาเข้าไปข้างนอกข้างใน <laughs> เออนะอ่ะนะครับรับรับ
บอกรับลูกโป่งก่อนเป็นรางวัลรับลูกอ่าจากตรงนู้นทางนู้น
ลูกโป่งด้วยนะฮะ นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะนะครับขอบคุณมากสำหรับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับผม
ขอบคุณค่ะอ่ามาแล้วค่ะลูกโป่งนะคะนี่ประทับใจท่านผู้ชมมากเลย
โอ้โห นะครับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าเต้นนะครับ
อ่า รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายนะคะแนนลูกโป่งมาแล้วนะคะ
นะครับ
มาเป็นกำๆกันเลยนะคะระวังลอยถ้าลอยนี่หายไปเลยนะคะเนี่ย
นะครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านสุรพรก็ยังอยู่นะครับท่านสุรพรนี่มากับนามสกุลท่านมากับลูกโป่งเลยสุรพรลอยหาย <laughs> ก็ลอยหา
โอเคอันนี้ก็จะเป็น
นี่คือ
รางวัลวันนี้ใครจะได้นี่เรียกไม่
สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ
อย่ายอมกันอย่ายอมกัน
นะครับ
องค์การเภสัชนี้ได้ข่าวว่าเบิกก็ประมาณมาหมดแล้ว
ใช่นะฮะก็เป็น ลูกโป่งทั้งหลายนะครับลูกละห้าสิบบาทนี่ก็ช่วยในกิจกรรมการกุศลของเรานะครับเราจะนำไปมอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
หรือเปล่า
ไม่ใช่กระเดามั่วไปเรื่อยอ่ะนะครับเอาละครับตอนนี้
อาจจะ
คณะกรรมการนะครับหมดแล้วนะครับ ยังมีเวลาไหม ห้า สี่ โอ้โห นะครับ
สี่น้อยสี่
ห้า เออ นะครับ คือตอนนี้ก็ลูกโป่งก็หมดไปแล้วนั่นนะครับ
มีแล้วนะคะมองดูไม่มีแล้วนะคะ
มีอยู่นู่นครับเขาเก็บให้แฟนครับ ซื้อกลับบ้าน ผู้ที่ได้รางวัลที่สาม นะครับ ได้แก่
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะได้ไปทั้งหมด
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
กี่คะแนน หนึ่งร้อยหกคะแนนค่ะ
นะครับเอาละครับหนึ่งร้อยหกสิบหกคะแนนลำดับที่สองครับหรือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ กรมการแพทย์ครับกรมการแพทย์ขอเสียงปรบมือด้วย
สองร้อยคะแนนค่ะ
ครับผมและอันดับหนึ่งครับ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับสองร้อยหกสิบสองคะแนนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ที่รางวัลขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะคะอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม
และกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยหนึ่งร้อยสามสิบคะแนนครับกรมอนามัยหนึ่งร้อยสี่คะแนนนะครับและขอเรียนเชิญทุกกรมเลยนะครับที่เข้าประกวดขึ้นมาบนเวทีเพื่อรับรางวัลชมเชยกันเลยนะฮะนะครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้ขยับ ครับนายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์นะครับ
ให้เกียรติ
ให้เกียรติมอบรางวัลสำหรับผู้ชนะที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับและรางวัลชมเชยนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านบนเวทีเลยครับใส่เสื้อสีน้ำเงินกันเพียบเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เราอยู่ร่วมกัน
มอบรางวัล จบไปได้แล้วสำหรับ Miss Miss and Mister Sport Night ของเรานะคะ
ครับผม
อย.ค่ะ
และเราจะสนุกสนานกันต่อไปขออนุญาตไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับรางวัลชมเชยบนเวทีนะครับ นะฮะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับองค์การเภสัชกรรม
สำนักงานการแพทย์แผนไทยเชิญเลยค่ะ
นะครับ รางวัลชมเชยนะฮะนะครับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ นะครับแล้วก็สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็องค์การเภสัชกรรมนะครับบอกว่ามาไกลนะครับมาจาก
รางวัลชมเชยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะคะ
นะครับองค์การเภสัชกรรมครับผมนะฮะนะครับอ่ะ เอาละครับ
มีไหมคะสำหรับน้องๆที่
ไม่เป็นไรครับมอบสำหรับเรียนเชิญท่านปลัดมอบรางวัลที่หนึ่งเลยครับ รางวัลที่หนึ่งได้แก่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับผมสองร้อยหกสิบสองคะแนนขอเสียงปรบมือ
มีสายสะพายด้วยนะคะสายสะพายรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม สายสะพายท่านบอกว่าเอามัดติดกันดีไหม สองคนเลยเนาะนี่สำหรับมิสนะครับสำหรับผู้หญิงผู้ชายจะไม่ชอบสายสะพายผู้ชายจะเป็นจีวรนะครับ Sport Night
สปอตไลท์ของเราก็คือนายทวิชผู้ละผู้ศาสตร์ค่ะ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
นางสาววรัญญาสาแก้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นะครับรางวัล ห้าพัน บาทนะครับ รางวัล ห้าพัน บาทนะครับพร้อมขันน้ำพานรอง
เดี๋ยวไปแบ่งกันสองคน
ครับผมคนละครึ่งนะครับพายนะครับเพราะสะพายกันอยู่แล้วนะฮะ นะครับกรมการแพทย์ นะครับรางวัลที่สามนี่ครับ จากการเต้นฮูลาฮูป มาชิงสุดท้าย นะครับดูแล้ว นันพันธวีครับผม
ถ้าสอนเปรมปีขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสนุกสนานกันหน้าเวที